พี่นิกคะวันนี้เอ๋ยจะทำเสียงที่เกิดจากควันค่ะ
เสียงเกิดจากควัน
ใช่แล้ว
ควันไม่เกิดเสียงได้ด้วยเหรอ เพราะได้ยินแต่ว่าควันเนี่ยทำให้แสบตาแล้วก็มีกลิ่น
อ่า แน่นอนรายการของเราต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมคะวันนี้อุปกรณ์ง่ายๆเลยมีแค่
อืม อืม
ถังกับน้ำ
อ๋อ ไอกระป๋องเนี่ยนะเรียกเป็นถังเลยนะ
ใช่แล้ว โอ้ยเราต้องดูให้มันดูอลังการเอาไว้
โอ้ โอเคอ่าไหนทำยังไงทำให้
อลังการผลงานเลยนะเนี่ย
เอ่อทำให้เกิดควันได้ไงเนี่ย
พร้อมดูยังคะ
ได้เอาเลยไหนดูซิ
อ่าได้เลย
มาดูกันนะครับว่าพี่เอ๋ยทำให้เกิดควันได้ไง
เดี๋ยวเอยจะแค่ใส่น้ำลงไปนะคะ
อืม
แล้วก็ปิดฝา
โอ้โหมันทำให้เกิดควันจริงโอ้ยดู เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
มาเป็นควันออกมา
โอ้โห โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
แต่ถ้าเราปิดฝาไม่สนิทนะคะมันก็จะไม่แรงดันก็จะไม่มากพอ
อ๋อ
นี
นะค่รับอ๋อ
ก็จะไม่ดัง น้องๆรู้ไหมคะว่าข้างในเป็นอะไร
โอ้ยพี่เห็นเราเนี่ยพี่ก็พอจะเดาออกแล้วล่ะแหม ดูควันเยอะมากเลย
พี่นิกว่าอะไรคะ
แต่น้ำแข็งแห้งใช่ไหม
ถูกต้องพี่นิก
โอ้ โอ้ยดีนะน้ำแข็งแห้งเนี่ยจริงๆนะไอ้ควันนี่นะเกิดขึ้นมาแล้วถ้าเราปิดตรงนี้ใช่ไหม
เอ
แล้วควันเนี่ยมันเกิดแรงดันใช่ไหมเพราะว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยจริงๆแล้วนี่นะครับเวลามันโดนน้ำนะครับมันก็ระเหิดออกมาเป็นก๊าซนี่นะครับมันก็จะเกิดความดันถ้าเราปิดอยู่ในภาชนะที่ปิดอย่างนี้ใช่ไหมทางออกอย่างเดียวก็คือไอ้นกหวีดนี่เอง
๊ อืม ใช่แล้ว แต่เออว่าน้องเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจ
อืม
เราลองมาทำให้น้องเข้าใจชัดๆกันเลยดีไหมคะ
อ๋อได้มีการทดลองอีกการทดลองหนึ่งพี่เอ๋ยจะเอามาสาธิตใช่ไหมอ่าอยากเห็นแล้วแหละว่าเป็นยังไง
ค่ะเอยเตรียมถุงพลาสติกไว้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำแข็งแห้งจากนี้มาใส่เลยเนาะ
อ้าวดีเลย โอเคคราวนี้เนี่ยน้องๆก็จะได้เห็นนะครับว่าน้ำแข็งแห้งนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยระเหิดออกมาเป็นก๊าซนะครับไม่ได้เป็นน้ำแข็งที่มาจากน้ำแข็งนะครับแต่จริงๆมันทำมาจากก๊าซ
เดี๋ยวเอยเปิดถุงให้ ของเหลว ต้องระวังนะคะอย่าโดนมือเลย
ห้ามห้ามโดนมือนะครับเดี๋ยวดูกัน
เอ
โอ้โหพี่เอ๋ยใส่น้ำแข็งแห้งลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
กลัวไม่ดังค่ะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวถ่ายหน้า
โอเค
นี่เอยปิดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะตอนนี้เนี่ย
ลองดู นี่มันเริ่มพองขึ้นเรื่อยๆ
เออใช่จะเห็นนะครับว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยทำมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพอมันถึงจุดเยือกแข็งเนี่ยมันก็เป็นของแข็งนะฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ระเหิดออกมาเป็นก๊าซเห็นว่ามันไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นน้ำเลยโอ้แต่เริ่มแบบพองขึ้นเรื่อยๆ
ของเหลวไม่ได้เป็นน้ำนะครับมันไม่ได้เป็นเหมือนน้ำแข็งทั่วๆไป โอ้ถุงเริ่มพองขึ้นแล้วเนี่ยดูสิ ปึ๊บ
อุ๊ย ตกใจกำลังลุ้นอยู่
โอ้โหปึ๊กเลย มันก็แค่จะปริแค่นั้นเองอืม
อ๋อ ถุงถุงมันหนา
ถุงมันหนาถุงมันหนานะครับ
ถ้าเกิดยัดใส่ลูกโป่งนี่คงแบบพองเป็นลูกแล้วเนาะ
ใช่ นะถ้าเกิดว่า เห็นไหม เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรเปล่า
โอ้ยแม่
เสียงมันลูกโป่งแตกเลยแต่จริงๆนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะก็เป็นตรงตรงเสียงซิปล็อกนี่นะครับเมื่อกี้เสียงอันแรกนี่ก็คือซิปล็อกอันแรกเนี่ยมันปริออกมันมีสองชั้นนะครับน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยนะครับระเหิดออกมาเป็นก๊าซนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
มันเป็นถุงซิปล็อกเนาะ อ๋อมันมีสองชั้น
ไอถุงเนี่ยมันก็จะพองขึ้นอืมคราวนี้ในช่วงจริงหรือไม่จริงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าข้าวโพดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยต้านมะเร็งได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ จากข้อมูลที่ว่าการรับประทานข้าวโพดข้าวเหนียวสีม่วงจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งน้องๆคิดว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียวสีม่วงมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง นอกจากนั้นยังมีสารแอนโทไซยานินที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดแดงนะครับ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและชะลอเรื่องไขมันอุดตันในหลอดเลือดแดงได้ด้วยนะครับ